สวัสดีครับ พบกับช่องอวดของขลังชาแนล นำเหรียญสวยๆนะครับ ของหลวงพ่อดำ วัดตุยง หรือพระราชพุทธิรังสี จังหวัดปัตตานี รุ่นนี้ออกที่ระลึกอายุ 84 ปีนะครับ พ.ศ. 2520 ถือเป็นรุ่นที่ 3 ของหลวงพ่อดำนะครับ เหรียญรุ่นนี้ท่านปลุกเสกนะครับ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์อีกรุ่นของท่าน และเป็นเหรียญที่ช่วยทหาร 3 ชายแดนภาคใต้มานักต่อนักนะครับ ไม่ว่าจะรอดพ้นจากกระสุนปืนลูกระเบิดต่างๆนะครับ ด้วยประสบการณ์แถวโน้นนะครับ เขาก็ตามหาเหรียญรุ่นนี้กันเยอะนะครับ ถือเป็นรุ่น 3 นะครับ รุ่นนี้รุ่น 3 นะครับ ทันหลวงพ่อดำปลุกเสก เขาพูดกันว่ารุ่นนี้มีหลายบล็อกนะครับ พอหาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟัง จะมีบล็อกทองคำนะครับ บล็อก 5 ขีด บล็อกนี้จะนิยมสุด ท็อปสุดนะครับ บล็อกทองคำ 5 ขีดนี้ดูตรงไหน อันนี้หาข้อมูลมาได้แบบนี้นะครับ ตรงเลข 5 นี่ครับ จะมีขีด ในช่องเลข 5 จะมีขีดนะครับ ตรงเลข 5 ไทย ปี 2520 ตรงเลข 5 ไทยตรงนี้จะมีขีด อันนี้ถือว่าเป็นบล็อกนิยมสุดบล็อกทองคำนะครับ แล้วก็บล็อกที่ 2 จะเป็นบล็อกหลังยันจุดนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีจุด ก็เรียกว่าบล็อกหลังยันจุดนะครับ อีกบล็อกจะเป็นบล็อกธรรมดา ที่นำมาให้ชมนี้คือบล็อกธรรมดานะครับ บล็อกธรรมดา ส่วนมากเขาพูดกันว่าเนื้อทองแดงจะออกผิวไฟ พอได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะครับ